ไปกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนนะคะ จัดพิธีทำบุญเจริญพระพุทธมนต์และเปิดอาคารอเนกประสงค์ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง เพื่อพัฒนาอาคารสถานที่ให้เพียงพอในการให้บริการแก่เด็กนักเรียนค่ะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนายสมพรควรคำคงนายอำเภอเชียงยืนเป็นประธานเปิดอาคารอเนกประสงค์ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองโดยมีพระครูโสพลวินัยวัฒน์หรือหลวงปู่เวิร์นค่ะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีทำบุญเจริญพระพุทธมนต์รวมทั้งนางสาวดาหวันทสานายกองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเจ้าหน้าที่และประชาชนชาวตำบลกู่ทองร่วมพิธีค่ะ
โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง เป็นศูนย์พัฒนาเด็กขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนแต่ละปีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คน มีอาคารที่ใช้ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ และใช้เป็นโรงอาหารด้วยจำนวนหนึ่งหลัง จึงไม่เพียงพอกับการให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่เด็กนักเรียน โดยเฉพาะในส่วนของห้องที่จัดเป็นโรงอาหารมีขนาดเล็ก ไม่สามารถให้รับประทานอาหารกลางวันพร้อมกันได้ ซึ่งทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง ได้แก้ปัญหาเบื้องต้น โดยใช้วิธีแบ่งให้เด็กนักเรียน ได้รับประทานอาหารกลางวันจำนวนสองกลุ่ม คือในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที เด็กช่วงอายุ สอง ปีถึง สอง ปี สิบเอ็ด เดือน และในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นเด็กช่วงอายุ สามถึงห้า ปี
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองจึงได้อนุมัติให้ใช้จ่ายเงินสะสมของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองงบประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทโดยก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อเป็นการแก้ปัญหาและพัฒนาอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมให้เหมาะสมปลอดภัยซึ่งเอื้อต่อการเรียนรู้และเพียงพอในการให้บริการแก่เด็กนักเรียนค่ะ